สวัสดีครับ ชื่อโจ้ นทธัญ แสงไชยนะครับ เป็น Station Director อยู่ที่ Salmon Podcast ครับ ผมเคยทำเป็น Producer Podcast อยู่ที่ The Standard มาก่อน ก่อตั้ง The Standard Podcast มาด้วยกันเลยทำงานด้าน Agency เมื่อปีที่แล้วทาง Salmon จะ ทำแผนก Podcast ขึ้นมา ก็เลยชวนผมให้มาทำ มันจะมีรายการหนึ่งของเราครับ ชื่อว่า In Ear Pocket Book อันนั้นเป็นรายการที่เอาหนังสือมาทำเป็น Podcast มาทำเป็นหนังสือเสียงแหละครับ แล้วก็ใส่พวกเสียงบรรยากาศ เสียงเพลง แล้วก็พวกเสียง Foley เข้าไป ให้มันเป็นอีกอรรถรสหนึ่งของหนังสือเสียงที่ปกติแล้วคนก็จะมาอ่านให้ฟังเฉยๆ เรารู้สึกว่าสิ่งที่ยากก็คือหลาย ๆ ครั้งไม่ใช่หนังสือทุกเล่มจะเหมาะกับการทำหนังสือเสียง และไม่ใช่หนังสือทุกเล่มจะเหมาะกับการทำเป็น in ear pocket book เพราะนั้นแล้วอย่างแรกเลยที่ยากก็คือการคัดเลือกหนังสือที่จะมาทำ สองก็คือการหาคนที่จะมาเล่า ก็เรียกว่าไม่ใช่นักพากย์ทุกคนที่จะมาเล่าหนังสือได้เหมือนกัน หรือว่าเราเองก็พยายามเฟ้นหาอยู่เหมือนกันว่าเสียงแบบไหนถึงจะเหมาะกับหนังสือแบบไหน คนแบบไหนถึงจะสามารถที่จะอ่านหนังสือเสียงให้ได้อรรถรสเราก็พบว่ามันก็มีหลายหลายหลายคนที่เซอร์ไพรส์อยู่เหมือนกัน อย่างล่าสุดเราปกติก็จะมีผมที่เป็นคนอ่านเองด้วย แล้วก็ล่าสุดก็จะมีเอาน้องเอิร์ธภัทรวีมาอ่านหนังสือเสียง ซึ่งดีมากๆตรงที่คุณเอิร์ธเป็นคนที่ฟังหนังสือเสียงอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นแล้วก็จะรู้ว่าการอ่านแบบไหนถึงจะสามารถทำให้คนฟังเนี่ย get along ไปกับเรื่องได้ หรือว่าสร้างอารมณ์ความรู้สึกให้กับคนฟังได้ ซึ่งสิ่งเหล่านี้แหละมันเป็นมิติใหม่ของการหยิบหนังสือมาทำเป็นหนังสือเสียง จริงแล้วใครๆก็ทำ Podcast ได้ ต้องคำนึงถึง 3 อย่างครับสำหรับผม อย่างแรกก็คือเรื่องคอนเทนต์ ว่าเราอยากจะพูดเรื่องอะไร เราอยากจะทำมันเป็นยังไง รูปแบบรายการเป็นยังไงทำให้มันดีครับ 2 ก็คือเรื่องคุณภาพเสียง ซึ่งจริงๆเราอาจจะไม่ต้องมีห้องอัดเวอร์วังก็ได้ครับ แต่ว่าเราต้องมาดูว่าสิ่งที่เรามีอยู่ในมือ สมมุติเราอยากจะทำเป็น personal podcast ทำเองอยู่ในห้องนอนอะไรเงี้ยต้องมาดูว่าแล้วห้องที่เราจะใช้อัดเป็นยังไง อะไรขาดอยู่ ถึงจะทำให้เสียงออกมาคุณภาพมากพอที่คนฟังแล้วคนจะไม่รู้สึกว่าเฮ้ยเราแบบทำแบบเล่นๆน่ะ และอีกอย่างหนึงก็คือบรรยากาศในการจัดรายการ ซึ่งอันนี้ผมว่ายาก มันจะมีทั้งรายการที่พูดคุยกัน 2 คน ที่ก็ ต้องดูว่า flow ในการพูดคุยเป็นยังไง หรือรายการที่จัดคนเดียวก็ต้องดูว่า flow ในการพูดเป็นยังไง บรรยากาศตอนที่จัดรายการอยู่เป็นยังไง ซึ่ง 3 อย่างนี้ผมว่ามันเป็นสิ่งที่ต้องคำนึงเมื่อจะทำรายการ Podcast สักรายการหนึ่ง แต่ถ้าถามว่าทุกคนทำรายการ Podcast ได้ไหม ผมตอบว่าใช่ เพียงแต่ว่าต้องมาดูว่า 3 อย่างนี้ของเราอะที่จะดึงคนดูที่จะดึงคนฟังให้อยู่กับเราอะมันเป็นยังไงผมว่า Podcast น่าทำไม่ว่าสำหรับ ตัว media เอง หรือว่าตัวแบรนด์เอง หรือว่าบุคคลทั่วไปเอง ผมว่าน่าทำตรงที่ มันสร้าง personal branding ขึ้นมาครับ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม สิ่งหนึ่งที่เราเรียนรู้มาจากการทำ Podcast ก็คือ พอทำ Podcast มันมีคนมาเล่าให้เราฟัง มีคนมาพูดกับเราครับ เราจะรู้สึกสนิทกับเขาอะ โดยไม่รู้ตัว อย่างรายการเราหลายรายการคนฟังก็แบบมาคุย กับ host อยู่ใน Facebook อยู่ในกลุ่ม Facebook อย่างแบบสนิทมากเลยอะไรเงี้ยเพราะว่าเขารู้สึกว่าเขารู้จักกับคนนี้มานานแล้วผ่านการฟัง Podcast นี่แหละแล้วมันเป็นคนจริงๆเพราะฉะนั้นแล้วเมื่อสื่อทำ Podcast เมื่อแบรนด์ทำ Podcast มันเป็นการ establish ว่าเรามีตัวตนจริงๆนะ เราไม่ได้เป็น just publisher เราไม่ได้เป็น just brand ที่เป็นโลโก้หรือเป็นอะไรสักอย่างหรือเป็นตึกอะไรเงี้ยแต่เราเป็นคนซึ่งคนนี้แหละที่จะ represent เราเพราะฉะนั้นถ้าถามว่า Podcast น่าทำไหมผมว่ามันน่าทำตรงที่มัน connect กับ audience ได้อย่างโดยตรงมากๆเราต้องใช้เวลามากขึ้นในการที่จะบอกว่า podcast มันฟังยังไงได้บ้างมีรายการของต่างประเทศนะครับที่ผมชอบมากอยู่รายการนึงชื่อว่ารายการ Chompers รายการ Chomper เป็นรายการที่จะช่วยให้เด็กแปรงฟันแค่นั้นเลย มาทุกวันวันละ2เวลาคือเช้าค่ำเป็นเวลาให้เด็กแปรงฟัน ระยะเวลา2นาทีเพราะฉะนั้นแล้วอย่างรายการนี้มันกำหนดอยู่เลยว่า ต้องใช้ตอนไหนเพราะฉะนั้นแล้วมัน จะบอกตัว audience เองครับว่าเขาจะต้องเปิดฟังรายการนี้ตอนไหนมันจะต้องมีรายการประมาณนี้เพิ่มขึ้นมาขณะเดียวกันรายการ regular อื่นๆนะเราก็สามารถที่จะเปิดฟังได้ทุกเวลาที่เขาหาเวลาว่างหรือเวลาบางคนก็เปิดฟังตอนทำงานอยู่ซ้ำถ้าเป็นงานเขาไม่ได้เป็นงานที่แบบต้องใช้สมาธิขนาดนั้นเป็นงานที่ routine ประมาณนึงเราก็พบว่าหลายคนก็เปิดฟังในเวลาทำงานเหมือนกัน YouTube นะมันเป็นภาพจริงๆแล้วที่เราเอา Podcast ไปลง YouTube อะเพราะว่ามันมีคนอยู่ที่นั่นแต่ถ้าถามว่า Podcast คือ YouTube เสียงหรือเปล่าอะมันไม่ใช่ Podcast เป็นได้มากกว่านั้นเพราะว่าตัว Podcast เอง ถ้าเรานึกถึง YouTube เราจะนึกถึงคลิปวิดีโอ ที่ชวนคนมาดูหรือชวนคนมาฟังอะไรบางอย่างผมว่า YouTube เป็นแค่แพลตฟอร์มหนึ่งที่เอาไว้ฟัง Podcast มากกว่า เพราะนั้นแต่ว่าเราคุ้นเคยกับ YouTube มากกว่าเราหลายคนก็อาจจะบอกว่าเฮ้ย Podcast มันคือ YouTube เสียงหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วมันใช้ฟังในแอปอื่นๆได้อีกเยอะเราเองก็มีทุกแพลตฟอร์มรวมถึง YouTube ด้วยเพราะว่าเรารู้ว่ามีคนจำนวนหนึ่งที่ฟังจาก YouTube แล้วตัว YouTube เองก็ มี Search Engine ที่หาง่ายแล้วมีระบบ suggestion ที่แบบเอ้ยสมมติเราฟังเนี้ยเสร็จแล้วเราจะฟังอะไรต่อเขาก็ suggestion ต่อมาอะไรเงี้ยซึ่ง ไอในแอปอื่นๆอาจจะยังไม่มี Apple Podcast อะไรเงี้ยอาจจะยังไม่มีการ suggestion เป็นแบบ episode ขนาดนั้นแต่อาจจะแบบถ้าคุณฟังรายการแบบนี้ตอนท้ายก็จะมีว่าคุณอาจจะชอบช่องเหล่านี้นะแต่ไม่ได้แนะนำเป็น episode ซึ่งเราก็ไม่แน่ใจว่าไอ้ระบบ แนะนำแบบเป็นช่อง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 อย่างเงี้ยมันอาจจะยังไม่ match กับ ความสนใจของคน ถ้าถามว่าสำเร็จยากหรือเปล่าตอนนี้อาจจะใช่แต่ผมรู้สึกว่าที่มันยังสำเร็จยากเพราะว่าคนยังไม่คุ้นเคยกับมันแล้วยังไม่รู้ว่า Podcast ทำอะไรได้บ้างแต่หลังจากนี้หลังจากที่ตอนนี้สื่อเริ่มเข้ามา explore Podcast มากขึ้นแล้วหลังจากนี้มันจะเริ่มมีรายการสนุกสนุกอื่นๆมากขึ้นเรื่อยๆมีรูปแบบท่าใหม่ๆมากขึ้นเรื่อยๆจากการที่ คนจะมีภาพจำว่า Podcast คือการแบบมานั่งพูดคนเดียวหรือ Podcast คือการมานั่งสัมภาษณ์กันหลายคนบอกผมเหมือนแบบนั้นเหมือนกันว่าเฮ้ย Podcast มันคือรายการสัมภาษณ์กันเหรอซึ่งผมก็บอกว่าก็ใช่แต่ไม่ใช่ทั้งหมดมันเป็นอย่างอื่นได้อีกมันเป็นละครวิทยุก็ได้มันเป็นแบบมันเป็น สารคดีก็ได้ หรือมันเป็นเกมก็ได้เราทำ Podcast ที่เป็นเกม ก็คือให้ตัว Podcast เป็นเหมือน moderator เกม แล้วก็คุณในฐานะคนฟังก็มาเล่นเกมนี้กับเรา ก็ได้เหมือนกัน Podcast วิวัฒนาการมาจากรายการวิทยุ เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าเป็นรายการวิทยุได้ไหมผมว่ามันคนละแบบกัน มันเหมือนถามว่า YouTube เป็นรายการทีวีได้ไหม ผมว่ามันคนละแบบกัน มีธรรมชาติคนละแบบกัน แต่ถามว่า คนทำ YouTube คนทำคลิปวิดีโอเขาก็วิวัฒนาการมาจากการทำรายการทีวีเนี่ยแหละ เหมือนกัน คล้ายกัน คนทำวิทยุเป็นสื่อเสียง Podcast ก็วิวัฒนาการมาจากวิทยุนั่นแหละ เพียงแต่ว่ามันอาจจะสามารถทำอะไรได้หลากหลายกว่า แล้วก็ audience centric มากกว่า นั่นก็คือคนฟังสามารถฟังเมื่อไหร่ก็ได้ สุดท้ายแล้วมันต้องสร้างแบรนด์ไปด้วย มันต้องสร้างแบรนด์ไปด้วย อย่างของ Salmon ก็จะมีการสร้างเพจขึ้นมา แล้วก็ มันก็จะเป็นแบรนด์เราอยู่ในนั้นว่าภาพจำของ Podcast Salmon เป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องทำคอนเทนต์แล้วเราต้องไม่ลืมการโปรโมท ซึ่งการโปรโมทจะเข้าถึงคนก็ต้องมาอยู่ในที่ที่ audience ของเราอยู่ ซึ่งอย่างในประเทศไทยก็จะมีอะไรครับ Facebook Twitter หรือ IG หรืออะไรที่คนอยู่ในนั้น หรือ TikTok ก็ตามที เพราะฉะนั้นแล้ว มันต้องไปด้วยกันทำคอนเทนต์ให้ดี เราก็ต้องโปรโมทมันให้ดีด้วย เพื่อให้คอนเทนต์ดีๆของเรามีคนฟังเยอะๆ แม้ว่าเราจะทำ Podcast ครับ แต่ว่าเราก็ต้อง ใช้แพลตฟอร์มอื่นๆ ในการที่จะโปรโมทมันเหมือนกัน แล้ววันหนึ่งจริงๆ แล้วมันก็จะสามารถเติบโตได้ อย่างเช่นรายการหนึ่งของเราครับ ชื่อรายการ Untitled Case เป็นรายการเล่าเรื่องลี้ลับ คดีฆาตกรรม เรื่องสัตว์ประหลาด เรื่องทฤษฎีสมคบคิดโลกแบนอะไรก็ว่าไปอะไรเงี้ย เป็นรายการที่คนฟังเยอะมากของช่อง Salmon Podcast ซึ่งพอมันเติบโตมาถึงจุดหนึ่งครับ ผมก็เลยสร้างกลุ่มให้กับมัน ในเพจใน Facebook ชื่อว่า Untitled Club by Untitled Case ซึ่งก็จะมีคนฟังเข้าไปอยู่ในนั้น แล้วเขาก็จะมี generate content อะไรของทางคนฟังเอง รวมถึงเราเองก็ไป generate content ของเราด้วย ซึ่งมันทำให้ใกล้ชิดกันมากขึ้น ตัว host จัดรายการเองก็อยู่ในนั้น คนทำรายการอย่างเราเองก็อยู่ในนั้น คนฟังก็อยู่ในนั้น เพราะนั้นผมว่าสุดท้ายแล้วพอมันโตครับ เราก็ต้อง connect กับ audience มากขึ้น ผ่านทางแพลตฟอร์มต่างๆ เหล่านี้แหละครับ รายได้ของคนทำ Podcast มาจากสปอนเซอร์ ซึ่งสปอนเซอร์ก็จริงๆมันสามารถ generate ได้หลายอย่างมากๆนะครับ อย่างของเมืองนอกจริงๆแล้ว นอกจากสปอนเซอร์แล้วก็จะมี ลักษณะของการ donate ก็มี คนฟังฟังแล้วชอบอยากที่จัดต่อไป ทุกคน donate มาให้กับ podcaster เพื่อให้มีแรงในการจัดรายการต่อไป แต่นั้นในเมืองไทยตอนนี้จริงๆแล้วมันก็มีระบบ donate มาอยู่บ้างในช่วงประมาณสัก 3-4 ปีที่แล้ว แต่ว่าทุกวันนี้พอวงการ Podcast มันโตมากขึ้นนะครับ มันก็เลยพัฒนามาสู่อีกระดับหนึ่งแล้ว นั่นก็คือการหาสปอนเซอร์ รายได้ของ Podcast ตอนนี้ก็จะมาจากสปอนเซอร์นี่แหละครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำ branded content หรือว่าการทำสปอตโฆษณาลงใน airtime ของ Podcast ของเราเอง ก็ว่าไป แล้วก็ในขณะเดียวกันก็พอเราทำสื่ออื่นๆ เช่น Facebook Page ทำ TikTok ด้วย เราก็สามารถที่จะเอาแบรนด์โฆษณาเหล่านี้ไปอยู่ในแพลตฟอร์มอื่นๆของเราได้ด้วยครับ สิ่งที่จะทำให้ Podcast ดูเป็น Podcast จริงจังนะครับผมว่าอย่างที่บอกไปครับว่ามันมี 3 อย่างมันมีเรื่องคอนเทนต์มีเรื่องเสียงแล้วก็มีเรื่องบรรยากาศการจัด ผมว่าสิ่งเหล่านี้มันคือ mindset ของคนเป็น creator ครับ content creator ว่าเราจะต้องทำออกมาเป็นแบบนี้ แต่ทีเนี้ยถามว่า เส้นแบ่งของระหว่างเล่นๆกับจริงจังมันอยู่ตรงไหน ผมว่าทุกวันนี้มันก็ยากเหมือนกันนะที่จะ define เส้นนี้ เพราะว่าหลายๆคนที่ทำยูทูบเบอร์ แล้วจะข้ามจากทำเล่นๆมาทำจริงจังอ่ะก็มีมากขึ้นเรื่อยๆ หรือว่าบางครั้งการทำจริงจังมันก็เป็นการทำเล่นๆได้เหมือนกัน แต่ผมมองว่าสุดท้ายแล้วมันอยู่ที่การทำคอนเทนต์ออกมาให้น่าฟังอะครับ สิ่งเหล่านี้ทั้งหมดทั้งคอนเทนต์ทั้งบรรยากาศการจัดทั้งคุณภาพเสียงมันมาเพื่อทำให้คนฟังเรา แล้วไม่หนีจากเราไป เพราะว่าหลาย ๆ ครั้งถ้าฟังคอนเทนต์แล้วรู้สึกแบบโอ้คอนเทนต์พูดวนไปวนมาจังเลย น่าเบื่อมากเลย นานรู้สึกนาน เขาอาจจะปิด หรือฟังแล้ว คุณภาพเสียงแบบไม่ค่อยดีอ่ะ เสียงเดี๋ยวห่างเดี๋ยวใกล้ เสียงเดี๋ยวมีช็อตเดี๋ยวมี noise เยอะอะไรเงี้ยเขาก็ปิดเหมือนกัน หรือบรรยากาศการจัดไม่ดี พูดคนเดียวหรือจัด2คนแล้วรู้สึกน่าเบื่อเขาก็ปิดเหมือนกัน เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ เส้นแบ่งระหว่างเล่นๆกับจริงจังอ่ะผมเลยรู้สึกว่ามันอยู่ที่การที่จะทำให้คอนเทนต์ดีมากพอที่คนจะฟังเราอย่างต่อเนื่องไปจนจบ หรือและยังติดตามเราต่อๆไปใน episode ต่อๆไป